อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวโปรแกรม CCT-Truss นะครับ กับตัวโปรแกรม CvET_Frame เนี่ย มาใช้ในการวิเคราะห์ Truss นะครับ ว่ามีค่าหรือผลลัพธ์ในแรงภายในชิ้นส่วนเนี่ยว่ามีค่ามากน้อยเท่าไหร่นะครับ มีค่าใกล้เคียงกันมากน้อยเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว CCT-Truss นะครับ เดี๋ยวมาสร้าง อ่า เราก็จะใช้โจทย์จากหนังสือวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสร้างโครง truss กันเลยนะครับ มา เดี๋ยวโจทย์มาก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้โจทย์จากหนังสือวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ แรก จุดต่อมีทั้งหมด แปด จุดนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน สิบสาม ที่หน้าตัด หนึ่ง เนาะ ต่อไปพิกัดจุดต่อนะครับ ก็ ศูนย์ ศูนย์ อันแรก คือชิ้น เอ่อ จุดต่อเนี่ยมันห่างอย่างละสองนะครับ แล้วก็ใส่ไป สี่ หก แล้วก็ แปด นะครับ อันนี้ก็สูงขึ้นไปสองเนาะ ต่อไปจุดยึดรั้งนะครับ ก็มีที่จุดต่อที่หนึ่งกับจุดต่อที่ห้าเนาะ เป็นจุดต่อที่หนึ่งเป็นแบบหินเนาะ แล้วก็จุดต่อที่ห้าเนี่ยเป็นแบบ roller เราใส่ไปครับ ปึ๊บ ต่อไปมาดูชิ้นส่วนนะครับ เราก็จะใส่จากซ้ายไปขวาเนาะ นี่ แล้วก็มาแนวทะแยงเนาะ หนึ่ง สอง สอง สาม แล้วก็สาม สี่ แล้วก็สี่กับห้า สี่กับห้า โอเค ต่อไปตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง หกนะครับ หนึ่ง หก แล้วก็สอง หก สอง หก แล้วก็สาม หก แล้วก็สาม เจ็ด แล้วก็สาม แปด นะครับ แล้วก็สี่ แปด แล้วก็ห้า แปด แล้วก็หกกับเจ็ด เจ็ดกับแปดต่อไปมาดูเรื่องสมบัติของวัสดุนะครับ โดยจากโจทย์เนี่ยเขาให้มาสองร้อย สองร้อย ตารางเซนติเมตรเนาะ เราใส่ไปเลยได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ สองคูณสิบกำลังหก ต่อไปมาดูน้ำหนักบรรทุกนะครับ อ่า น้ำหนักบรรทุกก็จะมีที่จุดต่อ สองกับสามนะครับ โดยทางโปรแกรมเนี่ยขึ้นเป็นบวกนะครับ เราจะใส่เป็นลบ สองพัน กิโลนะครับ หน่วยเป็นกิโล ที่จุดต่อ สองกับสาม อ่า ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็กดวิเคราะห์ได้เลยนะครับ อืม โอเค อ่ะ เรามาดูเรื่องแรงภายในชิ้นส่วนดีกว่าครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องแรงภายในชิ้นส่วนนะ อ่ะ ค่า max เนี่ยก็จะเห็นว่า เอ่อ ค่าแรงดึงที่ชิ้นส่วนหนึ่งกับสองเนี่ย จะเป็นค่าเท่ากับ สองพันห้าร้อย กิโลนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่ห้าเนี่ย เป็นแรงอัด ลบ สามพันห้าร้อยสาม สามพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าสามสี่ นะครับ กิโล นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา สร้างโครง เอ่อ สร้าง truss เนี่ย ในตัวโปรแกรม CvET_Frame นะครับ แล้วก็มาเทียบค่ากันว่ามีค่า ต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ หรือว่าค่าเท่ากัน อ่า มาดูกัน CvET_Frame Control Data นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดต่อ แปดสิบสาม แล้วก็ Material Set อ่า หน่วยตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ แต่เราในที่นี้ผมใช้ตันกับเมตรเลยนะครับ ต่อไปก็พิกัดจุดต่อก็ใส่แบบเดิมนะครับ สูงขึ้นไปสอง ด้านบน โอเค ต่อไปพิกัดจุดยึดรั้งนะครับ อ่า ก็จุดต่อที่หนึ่งเป็นแบบ หินเนาะ แล้วจุดต่อที่ห้าเป็นแบบ roller ใส่ไป ใส่แบบลายศูนย์ bottom นะครับ ด้านล่าง ต่อไปชิ้นส่วนนะครับ อ่า เราก็ไล่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง โอเค มีแบบฟอร์มใกล้เคียงกันแล้วนะครับ อ่า อ่า ต่อไปมาดู material นะครับ ก็อันนี้ค่า E ค่า modulus เนี่ย มีค่าเป็น เอ่อ หน่วยเป็นตันต่อตารางเมตรนะครับ เราต้องแปลงนะครับ อันนี้หน่วยของโจทย์เนี่ยเป็นสองคูณสิบกำลังหก กิโลต่อตารางเซนติเมตร อันนี้เป็นตันต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็แปลงนะครับ ก็คือสองคูณสิบกำลังเจ็ด แป๊บนึงนะครับ อันนี้พื้นที่หน้าตัดก็เป็นจุดศูนย์สองตารางเมตรนะครับ ค่า I เขาไม่ได้ให้มา เดี๋ยวผมใช้เป็นค่านี้ก่อน โอเค ต่อไปน้ำหนักบรรทุกนะครับ ก็จุดต่อสองกับสามเนาะ อันนี้หน่วยเป็นตันนะครับ ก็ใส่เป็นลบสอง นี่ก็เป็นลบสองโอเค กด analyze โอเค Axial Force อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวโจทย์ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าค่าเนี่ยมีค่าที่ต่างกันอยู่นะครับ แต่เราสามารถทำให้ค่าเท่ากันได้นะครับ โดยตัว CvET_Frame เนี่ย มันจะเป็นการวิเคราะห์เฟรมที่จุดต่อเนี่ยมีโมเมนต์นะครับ แต่ว่าตัว CCT-Truss เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ truss ซึ่งจุดต่อเนี่ยจะไม่มีโมเมนต์นะครับ อ่า ซึ่งเราจะทำให้ตัว CvET_Frame เนี่ยมีค่าเท่ากับตัว CCT-Truss ได้นะครับ โดยเราจะให้ค่า moment of inertia เนี่ยใกล้เคียงหรือเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะว่าที่จุดต่อของตัว truss เนี่ยมันจะไม่มีโมเมนต์นะครับ แต่ตัวเฟรมมันจะมีโมเมนต์ อ่า เดี๋ยวเรามาให้ตัวค่า moment of inertia เนี่ยใกล้เคียงเท่ากับศูนย์นะครับ เราใส่ไปเลยนะครับ ให้ใกล้เคียงเท่ากับศูนย์มากที่สุดนะครับ อ่า ก็กด process analyze นะครับ อ่า โอเค ก็จะเห็นได้ว่าค่าเนี่ยมีค่าใกล้เคียงกันแล้วนะครับ เพราะว่าที่จุดต่อตอนนี้แทบจะไม่มีโมเมนต์แล้วนะครับ อ่า เพราะเราใส่ไปค่าใกล้เคียงมากเลยนะครับ ใกล้เคียงศูนย์นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแต่ละชิ้นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมย่อให้ดูว่าอันไหนเป็นอะไรนะครับ โอเค ซูม อ่า นี้เราจะดูแต่ละชิ้นได้นะครับ โดยเราคลิกไปที่ individual นะครับ element อ่ะ ชิ้นส่วนที่หนึ่งมีค่าเท่ากันนะครับ อันนี้เป็นหน่วยเป็นตันนะครับ สองจุดห้า ตัน อันนี้ก็กิโล โอเค ชิ้นส่วนที่สองก็เท่ากัน ชิ้นส่วนที่สามก็เท่ากันนะครับ เป็นแรงดึงนะครับ เป็นบวกเหมือนกันเลย ต่อไปก็ชิ้นส่วนที่ห้า ชิ้นส่วนเอียง อ่า มีค่าเท่ากันนะครับ อันนี้ สามจุดห้า ตัน สามจุดห้า สามหก นะครับ อันนี้ก็ปัดขึ้นมา มาเป็นตันเนาะ เป็นลบเหมือนกันเลย ต่อไปส่วนที่หก สองพัน อันนี้ก็ สอง ตันนะครับ ในส่วนที่ เจ็ด บ้าง อ่า มีค่าเท่ากันนะครับ แต่นี้หน่วยเป็นตันเนาะ เป็นบวกเหมือนกันเลย ต่อไปชิ้นส่วนที่ แปด อ่า ที่ เก้า เท่ากันนะครับ ชิ้นส่วนที่ สิบ ก็นี่ ศูนย์ อ่า ไม่มีแรงภายในชิ้นส่วน อันนี้ก็เป็นแรงอัดเนาะ ชิ้นส่วนที่ สิบเอ็ด ลบเหมือนกันนะ ชิ้นส่วนที่ สิบสอง และ สาม มาดูกัน อ่ะ ลบสาม อันนี้ลบสาม อ่ะ มีค่าเท่ากัน อ่า อ่า ก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรม CvET_Frame เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ CCT-Truss ได้ เนื่องจาก เอ่อ ค่าตัว moment of inertia เนี่ย ต้องปรับให้ค่าใกล้เคียงเท่ากับ ศูนย์ นะครับ อ่า เพราะว่าที่จุดต่อของตัวการวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม CvET_Frame เนี่ย มันจะ มันจะมีโมเมนต์ด้วยนะครับ เลย เราเลยจะให้ moment of inertia เนี่ย ใกล้เคียงเท่ากับ ศูนย์ นะครับ อ่า เรามาดูเรื่อง shear force diagram นะครับ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราลดค่า moment of inertia ลงไปเนี่ย ค่า shear force diagram เนี่ย ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ อ่า ค่า bending moment diagram ด้วย อ่า ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณครับ